สวัสดีครับ ประเด็นร้อนและประเด็นที่มาแรงสุดในการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากชายผู้นี้ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษศูนย์หน้าสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นามนี้มีที่ว่าที่มาว่าแฮร์รี่เคนนะครับตอนนี้ครับแฮร์รี่เคนถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมพอสมควรและเนื้อหอมมากๆนะครับและตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการสั่นสะเทือนวงการของสื่ออังกฤษและวงการฟุตบอลของโลกเราเลยนะครับการย้ายตัวนะครับตอนนี้ครับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้ทำการโกงค่าตัวแฮร์รี่เคนนะครับอยู่ที่นะครับสองร้อยล้านปอนด์โอ้โหถือว่าเป็นค่าตัวที่มหาศาลนะครับหรือประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทมันบ้าไปแล้วนะครับมันบ้าเป็นอย่างมากแล้วแฮร์รี่เคนครับเขาได้ออกมาบอกว่าเขาอยากจะโบยบินหาความสำเร็จหา trophy มาเป็นเกียรติประวัติให้แก่ตัวเองแล้วก็ประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเดนนี่เลวีนะครับบอกว่าการที่ใครจะได้เล่นต้องมีการพิจารณาเงินก้อนโตให้กับสโมสรเพื่อเป็นการปล่อยดาวยิงทีมชาติอังกฤษออกจากสโมสรครับโดยการขายเนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญเป็นอย่างมากแก่สโมสรนะครับแล้วก็ดิวหรือว่าตัวเลขอย่างน้อยที่เขาตั้งเอาไว้ถือว่าไม่แพงนะครับสองร้อยล้านปอนด์ซึ่งอย่างนี้นะครับทำให้หลายๆทีมที่หวังจะเอาแฮร์รี่เคนก็ได้การถอนตัวไป สองสาม ทีมพอสมควรนะครับแล้วก็ดาวยิงวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับเขาได้ยื่นเรื่องให้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเพื่อทำการขอย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อย่างที่ผมพูดข้างต้นครับเพราะอยากต้องการหา trophy หาเกียรติประวัติให้กับตนเองนะครับและมีโอกาสได้ลงเล่นฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยแฮร์รี่เคนถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากและมีหนึ่งทีมที่จะมีข่าวที่ชอบมากก็คือทีมเชลซีครับที่มาของเชลซีนี่คือกุนซือโทมัสทูเคิลบอกว่าไม่มีใครหรอกที่อยากจะร่วมทีมกับที่อยากที่ไม่อยากจะร่วมงานกับแฮร์รี่เคนเขาปรารถนาตัวที่อยากได้แฮร์รี่เคนแล้วก็เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชประธานสโมสรเชลซีก็บอกว่าอยากได้แฮร์รี่เคนมาเล่นแล้วก็มาอยู่กับทีมเชลซีแล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่ทางเชลซีไม่ว่าแล้วพร้อมสู้ราคาถึงแม้ว่าสเปอร์จะโกงค่าตัวอีกทั้งนี้นะครับเนื่องจากแฮร์รี่เคนครับมีสัญญาอยู่กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับหรืออีกสามปีข้างหน้าที่แฮร์รี่เคนจะหมดสัญญาซึ่งทำให้ตอนนี้แฮร์รี่เคนถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอม ในฤดูกาลนี้ถือว่าแฮร์รี่เคน เด่นมากนะครับยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกผู้ดีอังกฤษแล้วก็แอสซิสต์มากที่สุดด้วยการแอสซิสต์ทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ ถึงแม้ว่าราคาค่าตัวของแฮร์รี่เคนจะถึงสูงถึงประมาณ สองร้อย ล้านปอนด์หรือ แปดพัน กว่าล้านบาท ทำให้หลายๆทีมเนี่ยต้องคิดหนักในการซื้อนักเตะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้สถานะทางการเงินของหลายๆสโมสร หยุดชะงักและชบและซบเซาพอสมควร ตอนนี้นะครับทีมที่อยากได้ที่เราเคยคุยคืออย่างเช่นปารีสกับเจ้านายเก่าเปเชติโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ของซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ตอนนี้กุนอาเกโรก็ได้ย้ายไปอยู่สโมสรบาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมชาติอังกฤษ แล้วก็กุนซือโอเลกุนนาโซชาที่อยากได้หัวหอกรายนี้นะ แต่เชลซีครับถือว่าเป็นทีมที่มาแรงพอสมควรในการที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนเข้าไป แล้วก็ เชลซีก็ได้ออกมาแถลงการณ์ว่าราคาเท่าไหร่เชลซีก็พร้อมที่จะยื่นซื้อแฮร์รี่เคน ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพื่อมา ลงล่าตาข่ายในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ก็ติดที่ปัญหาว่าสเปอร์กับเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในเมืองเดียวกันคือเมืองลอนดอน แฮร์รี่เคนจะมีการหักปากกาเซียนหรือไม่ก็เหมือนกับที่ โซคาเมลย้ายจากสเปอร์ไปอยู่สโมสร ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่สิ่งสำคัญถ้า แฮร์รี่เคนย้ายไปอย่าง เชลซีแมนยูแมนซิตี้หรือปารีสแซงต์แชร์กแมงทั้งสามสโมสรนี้เป็นทีมที่สามารถทุ่มค่าเหนื่อยให้กับแฮร์รี่เคนและพร้อมประเคนค่าเหนื่อยประเคนโบนัสอะไรให้ไม่อั้น โดยไม่คำด้วยคำนึงถึงเงิน แมนซิตี้ของตระกูลชิกมีมหาศาล ปารีสก็มีมหาศาล เชลซีของซึมิก็มีมหาศาล แมนยู ถึงแม้ว่าตระกูลเอสจะขี้เหนียว ตระกูลเกเซอร์จะขี้เหนียวแต่ก็สามารถที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาได้ สถานีต่อไปเคนจะไปอยู่ที่ไหน เชลซีถือว่าเป็นคำตอบที่ดีสุด และเป็นทีมที่มาแรงที่สุดที่จะปาดหน้าคว้าแฮร์รี่เคน ได้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังว่าแฮร์รี่เคนจะไปที่ไหนเมื่อ อี พี ที่แล้วผมได้ทำคลิปบอกว่ามีสี่สโมสรที่ เข้ามาพัวพันแต่ตอนนี้คือเป็นสโมสรสิงโตเมืองคามเชลซีที่มีโอกาสที่จะปาดหน้า ทั้งสามทีมนี้เข้าวินคว้าตัวแฮร์รี่เคนใครจะได้ลายเซ็นแฮร์รี่เคนไปต้องติดตาม ในคลิปต่อไปและผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะครับในท้ายที่สุดช่องเรามีสามช่องทางคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับจะให้ เอฟ ซี ของเราหรือว่าคนที่มาดูในช่องเราช่องใหม่ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับช่วยกันกด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะ เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปวิเคราะห์ข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ